วันอยู่บำรุงเคลื่อนไหว โพสต์ข้อความถึงเสกโลโซหลังทะเลาะเดือดกัน เสกโลโซเหมือนล่าสุดจะเกิดมรสุมชีวิตครั้งใหญ่อีกครั้ง เมื่อกานต์ภรรยาได้ออกมาไลฟ์สด และทั้งสองฝ่ายได้มีการทะเลาะกัน จนทำให้เหล่า เอฟ ซี เป็นห่วงเป็นอย่างมาก โดยฝั่งพี่ชายเสกอย่างแสนนากา ก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่า ขอบคุณครับที่เป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่คอยส่งข่าวให้ครับ ส่งคลิปมาให้ผมนั่งดูคลิปจนจบอยู่หลายรอบ ผมไม่เชื่อว่าลูกจะคิดได้เอง จะรังเกียจพ่อจนไม่ให้พ่อเข้าบ้าน ต่อให้ลูกคิดแบบนั้น คนเป็นแม่ที่ดีก็ควรสอนให้ลูกรู้จักบุญคุณพ่อแม่ ต่อให้พ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงดูก็เถอะ แต่นี่ผู้ชายคนนี้เขาสู้ทนทำงานหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียมาทั้งชีวิต บ้านหลังนี้เขาก็เป็นคนหาเงินซื้อมา แม้กระทั่งตอนนี้ตัวเขาเองก็ป่วย แต่ต้องทำงานแทบทุกวันจนไม่มีเวลาพักผ่อน รับงานให้ก็ทำ ไม่ปริปากบ่น ทั้งๆที่ร่างกายตัวเองก็แย่แต่ก็ต้องทำ เพื่ออยากให้ครอบครัวมีความสุข ไม่ต้องมีปัญหากัน เพื่อหาเงินมาให้ครอบครัวได้ใช้สบายที่สุด มันไม่ยุติธรรมที่เขาต้องมาโดนอะไรแบบนี้ วันเกิดเรื่องน้องชายไปเยี่ยมแม่ พอกลับมาก็มีปัญหากัน ล่าสุดวันอยู่บำรุง ซึ่งเป็นเพื่อนกับเสกโลโซ ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงฝั่งเสกระบุว่า ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เป็นกำลังใจให้เพื่อนเสกเสมอ ซึ่งหลังจากโพสต์ลงไปนั้น ก็ได้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็น และก็เป็นกำลังใจให้อย่างมากมาย ทีมข่าวขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวคุณเสกนะคะ ขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ทางทีมข่าวเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ